อรุณสวัสดิ์แฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับมาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาทนะครับในช่วงของ Blues Today ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีกับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับก็จะมีข่าวของสิงห์บลูให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ฟังกันทุกวันเลยฮะจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับซึ่งแน่นอนฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามีประเด็นดราม่าเรื่องของเบดัตเอ็กบาลีแล้วก็ท็อตโบลี่ติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้ครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับอย่างเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda ครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ ไปว่าหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจครับเป็น breaking news จากสื่อดังที่ชื่อว่า Bloomberg นะครับ Bloomberg นี่ก็มักจะจัดเรื่องราวของเศรษฐีคนรวยคนไหนอันดับ1อันดับ2อะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาครับช่วงเวลาสักตี 2บ้านเราเนี่ยเป็น breaking news รายงานว่าผู้ถือหุ้นหลักของเชลซีเนี่ยกำลังมองหาความเป็นไปได้ในการขายสิทธิ์ความเป็นเจ้าของสโมสรครับหลังจากเป็นเจ้าของสโมสรได้เพียงแค่2ปีกว่าๆท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ถดถอยครับรายงานจากแหล่งข่าวที่คุ้นเคยกับสถานการณ์นี้เขาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเบดัตเอ็กบาลีและก็ท็อตโบลี่เนี่ยเริ่มมีความตึงเครียดนะครับ นอกจากนี้บลูมเบิร์กก็ยังขยายความออกมาบอกว่าความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องนโยบายการเสริมทัพของเชลซีผลงานที่ต่ำกว่ามาตรฐานของทีมครับและความล้มเหลวในการคืบหน้าการสร้างสนามใหม่ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างผู้ถือหุ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเครเล็กแคปิตอลและท็อตโบลี่เนี่ยยังคงมุ่งมั่นกับสโมสรเชลซีและบริหารการจัดการอย่างเป็นมืออาชีพนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะถึงขั้นขายหุ้นอะไรกันไหมแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงจะเป็นอย่างไรแต่ว่าก็ถือว่ามีดราม่าเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะฮะสำหรับ ทางเชลซีนะครับขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของแมตต์ลอครับไป สัมภาษณ์ออกรายการ London Blue Pod นะครับแมตต์ลอบอกว่าผมได้รับรายงานมาว่าข้อเสนอขอยืมตัวของเชลซีสำหรับดีลโอซิมเฮนเนี่ยมีเงื่อนไขที่ดีกว่าทั้งสำหรับทางตัวนักเตะและนาโปลีถ้าเทียบกับการยืมตัวไปกาลาตาสรายผมไม่คิดว่าเชลซีจะเชื่อว่าไอแวนโทนี่เนี่ยจะเป็นการยกระดับทีมที่ดีพอจากนิโคลัสแจ็กสัน ขณะเดียวกันแมตต์ลอก็บอกดีลถึงซานโชนะครับเขาบอกว่าหลังจากพลาดกันในตัวไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยเชลซีได้สอบถามเกี่ยวกับตัวจารอนซานโชและถูกเสนอราคาระหว่าง 40-45 ล้านปอนด์แต่เชลซีเชื่อว่าตัวเลขเนี่ยจะต้องลดลงครับและก็เป็นอย่างเช่นนั้นจริงๆในราคา 20-25 ล้านปอนด์เขาอาจกลายเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าเพราะตัวนักเตะเนี่ยมีพรสวรรค์อย่างมากครับถึงแม้ว่าจะไม่ work กับแมนยูไนเต็ดแต่ให้ตายเถอะใครกันจะประสบความสำเร็จที่แมนยูไนเต็ดในเวลานี้ ขณะเดียวกันแมตต์ลอก็บอกว่าจากข้อมูลที่ผมได้รับมาณตอนนี้ครับลำดับความสำคัญในตำแหน่งกองหน้าของเชลซีคือนิโคลัสแจ็กสันจะเป็นตัวหลัก และก็หากแจ็กสันมีปัญหาเนี่ยเอ็นคุนคูจะต้องเล่นแทนและหลังจากเอ็นคุนคูก็จะเป็นเจ้าเฟลิก ขณะเดียวกันแมตต์ลอก็พูดถึงอาการบาดเจ็บของโคพาเมอร์นะครับเขาบอกเรื่องโคพาเมอร์เนี่ยผมมั่นใจว่าเขาโอเคดีครับเขามีอาการอ่อนล้าที่กล้ามเนื้อทางสโมสรกำลังจัดการเรื่องนี้อย่างละเอียดนอกเหนือจากเขาจะเป็นอะไรเพิ่มเติมในระหว่างนี้ผมคิดว่าเขาจะโอเคดีนะครับก็แสดงว่าที่ถอนทีมชาติไปเนี่ยไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแค่แบบอาจจะอยากพักกล้ามเนื้ออะไรแบบนี้นะครับ ขณะเดียวกันก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าประตูของโคพาเมอร์ครับที่ยิงใส่วูฟแฮมตันเนี่ยคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของทางเชลซีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประตูยอดเยี่ยมต้องบอกว่างดงามจริงๆนะฮะสำหรับลูกยิงของโคพาเมอร์ขณะเดียวกันครับเอเย่นนักฟุตบอลก็คือทางไซฟอารูบี้ครับเตรียมยื่นฟ้องเชลซีและอดีตผู้อำนวยการมารีนากานอฟสกายาในคดีที่ยื่นฟ้องต่อศาลพาณิชย์แห่งลอนดอนโดยอารูบี้นะครับ ยื่นฟ้องเพื่อเรียกเงินที่เขาเชื่อว่ายังไม่ได้รับจากการย้ายทีมของเคิร์ตซูมาจากเชลซีไปเวสต์แฮมในปี 2021 นะครับโอ้คดีเก่ามากเลยฮะก็เดี๋ยวต้องไปเคลียร์กันนะครับขณะเดียวกันไซฟอารูบี้ก็พูดถึงกลุ่มเจ้าของเชลซีครับเรื่องเงินของดีล ทางเคิร์ตซูมาเนี่ยเขาบอกว่าผมมองว่าท็อดโบลี่เบดัตเอ็กบาลีและสโมสรเชลซีจะเห็นความสำคัญครับทำให้เรื่องนี้เนี่ยให้มันถูกต้องและจบเรื่องนี้ซะเพื่อที่ทุกฝ่ายจะได้เดินหน้าต่อไป ขณะเดียวกันเดลี่เมลก็ออกมาเปิดเผยว่ามาร์คคูคูเรย่าเนี่ยออกมาเผยว่าโคพาเมอร์เนี่ยพยายามแก้ไขสถานการณ์ระหว่างเขากับเออร์ลิงบราวส์ฮาแลนด์ครับหลังจากที่คูคูเรย่าร้องเพลงพาดพิงในศึกยูโร 2024 คูคูเรย่าออกมาบอกว่าเหตุการณ์นี้ถูกตีความผิดนะครับแล้วก็นำเสนอไปแบบเกินกว่าเหตุนะครับซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะฮะขณะเดียวกันครับสื่อจากบราซิลครับบอกว่าแผนการระยะยาวของเชลซีสำหรับเอสเตวาวิลเลียนคือการขยับเขาจากตำแหน่งปีกเข้ามาเล่นพื้นที่ตำแหน่งตรงกลางมากขึ้นในบทบาทเบอร์ 10 นอกจากนี้ก็มีรายงานบอกว่าเชลซีกำลังเจรจากับพาเมรัสและเอสเตวาวิลเลียนเพื่อวางวันเดินทางมาอังกฤษเพื่อเยี่ยมชมสิ่งอำนวยความสะดวกของทางสโมสร ขณะเดียวกันก็มีสถิติเปิดเผยว่าเดรซันโตสครับเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง หรือว่ามิดฟิลด์ตัวกลางก็คือเซนเตอร์มิดฟิลด์เนี่ยนะครับที่เรตติ้งสูงสุดใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปในตอนนี้ก็คือฟอร์มอยู่ที่ 8.14 นะฮะฟอร์มดีมากๆนอกจากนี้ก็มีบทสัมภาษณ์ของคอนอร์ กาลาเกอร์ครับหลังจากย้ายออกจากเชลซีนะครับเขาบอกว่าในวงการฟุตบอลเนี่ยอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ครับด้วยสถานการณ์ของผมเนี่ยผมออกจากเชลซีไปแล้วแต่เมื่อมองย้อนกลับไปครับผมกลับมีความรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เล่นกับทีมนี้ตลอด 2 ปีที่ผ่านมามันเป็นความฝันที่เป็นจริงและผมโชคดีมาก กาลาเกอร์ยังบอกว่าเชลซีตัดสินใจด้วยตัวเองครับและพวกเขาก็ได้เซ็นสัญญานักเตะชั้นยอดมาหลายคนด้วยสัญญาระยะยาวสถานการณ์นั้นมันไม่เกิดขึ้นกับผมครับแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันดีต่อทุกฝ่ายดังนั้นเนี่ยทุกคนก็แฮปปี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างจะปกป้องสโมสรพอสมควรนะสำหรับคอนอร์ กาลาเกอร์นะครับ ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของมาดูเอเก้พูดถึงมาเรสกาครับเขาบอกว่ามาเรสกาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมครับเป็นผู้จัดการทีมที่ดีเป็นนักวางแผนที่ดีมากเขาช่วยผมเยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องในเกมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสิ่งที่คุณอาจไม่ได้คิดถึงเกี่ยวกับตัวเราเองผมมีความรู้สึกเสมอว่าผู้จัดการทีมที่ดีจะบอกว่าสิ่งนี้จะช่วยคุณทำประตูได้มากขึ้นหรือสิ่งนี้จะทำให้คุณวิ่งผ่านเกมรับฝ่ายตรงข้ามได้มากขึ้นรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าเขากำลังช่วยผมอยู่ ขณะเดียวกันมาดูเอเก้ก็บอกว่าถ้าคุณต้องเล่นด้วยกับหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกคุณต้องรับมือกับการแข่งขันภายในทีมครับนั่นไม่ใช่ปัญหานั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องหนีครับแต่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญหน้านะครับ นอกจากนี้ฮะก็มีอดีตนักเตะเชลซีออกมาพูดถึงลาเวียครับเขาบอกว่าโรเมโอลาเวียเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยที่จะกลายเป็นนักเตะชั้นยอดได้เลยนะครับก็ออกมาชื่นชมนะฮะ ที่เหลือเนี่ยก็มีข่าวเรื่องของลีคาสลีย์ครับ ตอนนี้เป็นกุนซือชั่วคราวของทีมชาติอังกฤษนะครับได้รับการสนับสนุนมากขึ้นในฐานะผู้จัดการทีมชาติอังกฤษแบบถาวรและถูกบรรยายว่าเป็นคนที่ใช่สำหรับงานนี้นะครับ ขณะเดียวกันก็ตีไว้เป็นลือได้เลยฮะข่าวบอกว่าเชลซีเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจในตัวยาคุบคิวิออครับกองหลังของทางอาร์เซนอลนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นข่าวลือได้เลยนะฮะที่เหลือก็มีรายงานบอกว่านะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอาจจะต้องขึ้นศาลในเดือนตุลาคมครับหลังจากเบนจามินเมนดี้อดีตผู้เล่นฟ้องร้องสโมสรในศาลแรงงานนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่เคยมีประเด็นคดีข่มขืนแต่ว่าสุดท้ายก็รอดความผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นนักเตะที่ฟ้องสโมสรบ้างนะครับนอกจากนี้ก็ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ มี ทางด้านของลิวครับเซ็นสัญญาคว้าตัวอังเดรโกเมสแบบไม่มีค่าตัวนะครับก็เซ็นสัญญากันจนถึงปี 2026 นะครับก็เป็นอดีตมิดฟิลด์บาร์เซโลนาแล้วก็เอเวอร์ตันที่มีอาการบาดเจ็บจนสุดท้ายก็ ไม่ work กับ Premier League นะฮะที่เหลือก็มีเรื่องของแอนโทนีมาซิยาลหรือว่าอองโตนีมาซิยาลเนี่ยเตรียมที่จะเซ็นสัญญาไปอยู่กับฟลาเมงโกในลีกบราซิลคนนี้ก็หมดสัญญากับแมนยูมาสักพักแล้วนะครับนอกจากนี้ก็มีเรื่องของเมมฟิสเดปายครับก็เตรียมไปเล่นในบราซิลครับก็จะเซ็นสัญญากับโครินเธียนเป็นเวลา2ปีและจะได้รับเงินต่อเดือนนะครับอยู่ที่ 400,000 ยูโรต่อเดือนนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเบดัตเอ็กวาลีกับท็อตโบลี่มีปัญหากันเนี่ยทางสโมสรจะเป็นอย่างไรนะครับก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ